ฝันของน้องเป็นจริงแล้วเด้อหอบฝันข้ามโขงจากความฝันสู่ความจริง
เสียงปรบมือการต้อนรับน้องธิดาลาวศรีวิไล
ครับสบายดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องคำแพงสาวลาวใต้มื้อนี้สาวแพงอดบ่ได้ไปเห็นคลิปน้องธิดาลาวก็คือติดตามน้องมาแต่โดนแต่โดนตั้งแต่เพลง อ่า บ่าวเสือปุยน้องใส่เสือแดงดำหน้าห้องป๊าดรู้สึกว่าหลงใหลในเสียงแฮงก็จนได้ติดตามมาตลอด จนน้องได้ออกผลงานเพลงหอบฝันข้ามโขง และในที่สุดมื้อนี้น้องก็ได้ขึ้นเนาะขึ้นฮ้องเพลงในวงระเบียบวาทศิลป์ หลังจากขึ้นฮ้องไปก็คือ เกิดอาการไมค์ช็อตซึ่งจะเป็นแนวใดนั้นเฮามาหับชมหับฟังและก็เบิ่งภาพบรรยากาศด้านหน้าเวทีไปพร้อมๆกัน และก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกแน่ว่าสาวแพงคิดแบบนี้ และท่านเด้ท่านผู้ชมเด้คิดแบบใด มีความคิดเห็นคือกันบ่หรือว่ามีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ
มือนี้กันครับ เสียงปรบมือการต้อนรับน้องธิดาลาวศรีวิไล
ได้จากความรู้สึกบ่ได้ย้องบ่ได้อวยหรือว่าอีหยังทั้งสิ้น ก็คือ ขึ้นไปฮ้องเพลงไมค์ช็อตแต่น้องก็ยังนิ่งบ่มีอาการ บ่มีอาการอิหยังเลยหั้นนะถ้าว่า มาเปรียบเทียบเนาะเด็กน้อยสิบเอ็ดปีถ้าว่าเป็นผู้ลางคนนี่สิมีการ ตกใจ แต่นี่น้องคือนิ่งแฮงนิ่งแบบ ส่ำเป็นศิลปินมืออาชีพผู้หนึ่งก็ว่าได้ป๊าดเบิ่งแล้วจนรู้สึกว่า ภูมิใจภูมิใจแทนครอบครัวแล้วก็ภาคภูมิใจในความเป็นลาว แล้วก็มีความปิติยินดีภาคภูมิใจที่คนไทยให้ เกียรติและก็ต้อนรับน้องเป็นอย่างดี และก็ขอมกขอบใจทั้ง ครอบครัวอาจารย์ภูศรีวิไลเนาะที่เอาน้องไปฝึกฝนหล่อหลอมขัดเกลาน้องจนเก่งขนาดนี้ และขอบมกขอบใจ อ่าพี่น้องชาวไทยที่ยินดีต้อนรับน้องเนาะให้น้องไปมีชื่อเสียงโด่งดังให้คนลาวคนหนึ่งได้มีชื่อเสียงโด่งดังก้าวเข้าไปสู่เวทีของประเทศไทย แล้วก็ ฝันของน้องเป็นจริงแล้วเด้อหอบฝันข้ามโขงจากความฝันสู่ความจริง ต่อไปนี้ก็มีแต่ถ้าติดตามรอชมผลงานของน้องเป็น เอฟ ซี ตลอดไปคือมักฮักในเสียงแฮง แล้วก็แนะนำบอกแนะนำของคนลาวคนหนึ่ง พี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทย บ่มีพรมแดน ตื่นตันใจแล้วก็ภูมิใจแฮงทุกคนเห็นแบบน้องขึ้นไปฮ้องเพลงแบบ แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งในความคิดหนึ่ง ตอนที่ไมค์ช็อตเนาะตอนที่ไมค์ช็อตน้องฮ้องเพลงไมค์ช็อตไมค์ดับ เป็นหยังเขาทางวงนะบ่มีพิธีกรบ่แบบคือบ่เอาไมค์แล่นขึ้นมาให้คือบ่เอาไมค์มาเปลี่ยนก็จนให้น้องฮ้องเพลงจนจบก็ไมค์ช็อต แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ หรือว่า เอ่อเขาเจ้า ทดสอบบ่ทดสอบความสามารถของน้องว่าน้องหันสิแก้ไข อ่าปัญหาเฉพาะหน้าแนวใดสิแก้ไขปัญหาหน้าเวทีแนวใดว่าน้องสิตกใจบ่สิมีความอีหยังหั้นนะถ้าว่าน้องไปบ่เป็นไปบ่ถืกเขาเจ้าก็อาจสิแก้ซอยแต่ว่าอันนี้น้องก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้น้องนิ่งและน้องก็ยังฮ้องเพลงต่อไปรับพวงมาลัยจากพ่อแม่ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ยังไปรับปกติฮ้องเพลงต่อก็คือแบบป๊าด เก่งแท้เก่งว่าเก่งแบบ ภูมิใจแฮงหลงฮักเด็กน้อยคนนี้แฮงแล้วเด้อหลงฮักแฮง ก็คือแบบเก่งเกินอายุเก่งเกินอายุอีหลีอีหลอเด็กน้อยสิบเอ็ดปีที่สามารถเฮ็ดได้ขนาดนี้หั้นนะแต่เฮาเป็นผู้ใหญ่เนาะเฮายังแบบ โอ้ยอมรับเลยเก่งอีหลีเก่ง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 แฮงอีหลีแล้วก็ก่อนอื่นมันก็ต้องขอบมกขอบใจเด้อพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยเฮาเด้อจังได๋ก็ขอให้ฮักให้แพงเอากัน เพราะว่าประเทศในโลกนี่ มีตั้งแต่ลาวกับไทยเฮานี่แหละที่เว้าเข้าใจกันโดยที่บ่ต้องใส่ล่ามแปลภาษาอืม เป็นประเทศ เดียวในโลกที่เว้าเข้าใจกันโดยที่บ่ใส่ล่ามแปลภาษาบ่ว่าสิเป็นวัฒนธรรมอาหารการกินการนุ่งถือการดำรงชีวิตอิหยังก็ตามแต่คือลาวกับไทยนี่จะใกล้เคียงกันที่สุดพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ฝากให้พี่น้อง อ่าสองฝั่งลาวไทยฝากติดตามชีวิตฝากติดตามผลงานของน้องธิดาลาวหลังจากนี้เป็นต้นไปว่าน้องจะไปในทิศทางใดชีวิตของน้องจะเป็นแบบใดก็ขอส่งแฮงเชียร์แฮงใจให้น้องธิดาลาวและก็อาจารย์ภูศรีวิไลขอให้ดังๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปเงินคำไหลมาเทมางานไหลเข้าบ่ขาดสายและสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ และ อย่าลืมอ่ามา คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อ